สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีพิจิก วันนี้ช่องโหรามูเตลูนะคะ จะมาทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดาวย้ายคร่าวๆกันก่อนนะคะ ว่ามีดาวอะไรย้ายบ้างในเดือนนี้นะคะ มีดาวพุธนะคะ ย้ายกลับมาที่ราศีมีนนะคะ วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 แล้วก็ย้ายกลับไปที่ราศีเมษนะคะ วันที่ 6 พฤษภาคม 2566 จะไม่ค่อยมีผลอะไรมากนะคะ ทีนี้ดาวศุกร์นะคะ จะย้ายเข้าสู่เมถุนค่ะ วันที่ 6วันที่ 4 ค่ะ โทษที พฤษภาคม 2566 นะคะ แล้วก็ยกย้ายเข้าราศี กรกฎนะคะ วันที่ 30 พฤษภาคม 2566 นะคะ ดาวอังคารนะคะ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 นะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์นะคะ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 นะคะ คืออันนี้นะคะ แล้วก็เกตย้ายเข้าสิงห์นะคะ วันที่ 19 พฤษภาคม 2566 นะคะ ดาวพุธก็ยังมนและพักอยู่ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 นะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะกับ เจ้าเรือน มรณะนะคะ อาจจะมีการพูดจาหรือว่าคุยกันเรื่องมรดกทรัพย์สินนะคะ แต่ตกลงกันไม่ได้หรือการแบ่งผลประโยชน์นะคะ แต่ตกลงกันยังไม่ได้นะคะเพราะมนแล้วก็มีปัญหาโดยเพราะอยู่ในภพอรินะคะ ทีนี้มาดูดาวการงานนะคะ ดาวการงานของลัคนาราศีพิจิกนะคะ การงานมีการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีการติดต่อประสานงานกับต่างชาติหรือต่างภาษานะคะ หรือต่างศาสนาค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก มีการทำงานร่วมกับคู่ครองนะคะ คู่ค้าหุ้นส่วนนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ การงานมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และที่บ้านญาติพี่น้องช่วยเหลือนะคะ การงานดีมั่นคงนะคะ แล้วก็คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนนะคะ ให้การสนับสนุนนะคะ ช่วยเหลือนะคะ เดือนนี้มี ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์นะคะทำให้มีผลงานออกมานะคะ แล้วก็การเงินของลัคนาราศีพิจิกนะคะ อาจจะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ มีการกู้ยืมนะคะ มีค่าจับจ่ายใช้สอยออกไปเยอะนะคะ มีการแบ่งผลประโยชน์หรือมีการทะเลาะวิวาทเรื่องการเงินนะคะ ให้ระวังเรื่องสัญญาการกู้ยืมนะคะ จะมีปัญหาภายหลังต้องรอบคอบนะคะ ความรักนะคะ ความรักเนี่ยมีการเดินทางไปทำคนรักมีการเดินทางไปทำงานนะคะ หรือกลับบ้านถิ่นเกิดตัวเองค่ะ ส่วนให้ ส่วนเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ ให้ระวังเรื่องท้องเสียลำไส้อักเสบนะคะ เจ็บป่วยเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ แล้วก็วันที่ควรระวังนะคะ อาจจะทำให้หงุดหงิดหรือมีปัญหาเข้ามาหรือคิดมากนะคะ หรือว่าปวดเมื่อยตัวหรือไม่ค่อยสบายนะคะ คือวันที่ 4 ที่ 5 ที่ 17 ที่ 18 ที่ 21 22 แล้วก็ 23 พฤษภาคมค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณชาวลัคนาราศีพิจิกมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องโหรามูเตลูนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ